คุณผู้ชมครับไปอัปเดตกันต่อเลยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูงานแถลงข่าวมหกรรมดนตรีสุดยิ่งใหญ่ค่ะ กับ MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2022 นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสฮือฮาเลยนะคะ หลังได้เปิดตัวไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยแบมแบมกันพิมุกค่ะ ว่าน้องจะมาร่วมเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่มาร่วมมอบความสุขความสนุกให้กับทุกคนในงานพัทยาเคานต์ดาวน์ปีนี้ด้วยค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์กลางงานแถลงข่าว MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2022 ที่ MONO29 สตูดิโอเลยนะคะ เมื่อไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย แบมแบมกันพิมุกภูวกุล เจ้าของผลงานโซโลมินิอัลบั้ม Ribbon ได้ส่งคลิปมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าน้องจะเดินทางมาที่เมืองไทยตามสัญญา พร้อมจัดเต็มคอนเสิร์ต นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ประเทศไทยนะคะ บนเวที MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2022 ที่แหลมบาลีไฮกับแฟนๆ ชาวไทยค่ะ ในวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคมนี้ท่ามกลางการต้อนรับอย่างร้อนแรงนะคะ จากเหล่าแฟนคลับอากาเซ่ก็ส่งผลให้แฮชแท็กแบมแบม MONO29 พัทยา 2022 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีเลยละค่ะ ซึ่งแฟนๆ แต่ละคนก็ต่างตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอแบมแบมมานาน 2 ปีแล้ว ทั้งยังได้เตรียมจองที่พักเพื่อไปร่วมเคาน์ดาวน์กับแบมแบมอีกด้วยละค่ะ
สวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 นะครับผมทุกๆคนครับ ในที่สุดนะครับผมในรอบ 2 ปีนะครับ ผมเนี่ย จะได้โชว์ให้กับทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมในงาน MONO29 พัทยา Countdown Concert 2022 นะครับผมในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ที่พัทยานะครับผมแล้วก็ยังมีไลฟ์นะครับผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง Broadcast MONO29 ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาไม่ได้นะครับ ก็ งานนี้นะผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยจัดเต็มมากๆมากๆเลยนะผมแถมยังมีเซอร์ไพรส์อีกเลยอยากให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมและเอาจริงผมไม่ได้โชว์ ให้กับทุกคนเนี่ยดูมานานกว่า 2 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับผมยังไงเราเจอกันเร็วๆนี้ที่พัทยาครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดเผยรายชื่อทัพศิลปินดังที่จะมาร่วมเสิร์ฟความสนุกสุดมันจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 3 วัน 3 คืนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโป่งเดอะซัน พีพีระนุ่มกะลา โปเตโต้ ปามี่ เดอะทอยส์ เจเจตริน แล้วก็อีกมากมายเลยละค่ะ กับงาน MONO29 พัทยาเคาน์ดาวน์ 2022 นะคะ ซึ่งก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยาแหลมบาลีไฮแล้วงานนี้ค่ะที่สำคัญเข้าชมฟรีตลอดทั้งงานเลยละค่ะ
ต้องมาแล้วครับเพราะว่าเราห่างหายกันไปการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ห่างหายกันไป2ปีนะครับแต่ก็บอกว่าใครที่สามารถเดินทางมาได้ก็อยากให้มาที่พัทยานะครับมีมาตรการที่พวกเราเทสก่อนแล้วทุกคนก็ปลอดภัยแต่ถ้าใครมาไม่ได้จริงๆก็สามารถติดตามชมได้ทาง MONO29
ส่วนของเซอร์ไพรส์มีของพี่โป่งด้วยนะครับ แต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรนะครับ
อ๋อ
ใช่มีด้วย แล้วก็มีส่วนของ Music Identity ที่เป็นโชว์น้องๆ ทุกวง ทุกๆคน ทุกศิลปินนะครับ ก็พวกเราก็เตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงเวทีคิดถึงการแสดงในการร้องเพลงนะครับ แล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้เจอกับทุกคนให้หายคิดถึงครับ